วิธีล้างเครื่องลบข้อมูล iPad ก่อนจะขายเครื่องต่อ หรือส่งเครื่องต่อให้คนอื่นนะคะ ไปที่การตั้งค่า แตะทั่วไป แล้วก็แตะไปที่ถ่ายโอนหรือ Reset iPad พอมาหน้านี้ก็ให้แตะลบข้อมูลและการตั้งค่าทั้งหมดเลย แตะดำเนินการต่อ ใส่รหัสผ่านที่เราใช้ปลดล็อก iPad ได้เลยค่ะ พอมาหน้านี้นะคะ มันก็จะขึ้นสำรองข้อมูล iCloud เราจะสำรองหรือว่าจะกดข้ามก็ได้นะคะ แอดก็จะทำการกดข้ามไปเลย จากนั้นก็ให้ใส่รหัส Apple ID เพื่อทำการล็อกการเข้าใช้เครื่องออกนะคะ พอเราใส่รหัส Apple ID เรียบร้อยแล้ว มันก็จะลงชื่อออกให้เราแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ไปที่หน้าทั่วไป แล้วให้แตะถ่ายโอนหรือ Reset iPad แตะลบข้อมูลและการตั้งค่าทั้งหมด แตะดำเนินการ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของ iPad เลยนะคะ จากนั้นให้แตะลบข้อมูล iPad มันก็จะทำการลบข้อมูลและการตั้งค่าทั้งหมด นี่นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นทักทายเราแบบนี้ เหมือนตอนที่เราได้เครื่องมาใหม่ ๆ เลย ก็ให้ปัดหน้าจอขึ้นนะคะ ตั้งค่าภาษาไทย แตะไทย แตะตั้งค่าด้วยตัวเอง เลือกเชื่อม Wi-Fi ได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง จากนั้นให้แตะดำเนินการต่อ แตะตั้งค่าภายหลัง แตะตัวเลือกรหัส แล้วก็เลือกไม่ใช้รหัสนะคะ หน้านี้มันก็จะให้เราเลือกว่าเราต้องการโอนถ่ายแอป หรือข้อมูลไหม จะโอนหรือจะกู้ข้อมูลแบบไหน ถ้าเราสำรองข้อมูลไว้ก็สามารถดึงกลับมาได้ค่ะ แต่ของแอดจะแตะไม่ถ่ายโอนแอปและข้อมูล เพราะเครื่องนี้จะขายต่อให้ลูกค้านะคะ พอมาหน้านี้นะคะ เราจะเลือกใส่ Apple ID เลย หรือถ้าไม่ใส่และอยากให้มันเป็นเครื่องเปล่านะคะ ก็ให้แตะตามแอดแบบนี้เลย จากนั้นแตะตั้งค่าภายหลังในการตั้งค่านะคะ แล้วก็แตะการตั้งค่าภายหลังทั้งหมดตามแอดแบบนี้เลย พอเราแตะการตั้งค่าภายหลังเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นหน้านี้ก็ให้แตะเริ่มต้นกัน เสร็จแล้วค่ะทุกคน iPad เครื่องนี้ก็จะเป็น iPad เปล่าเลยนะคะ เหมือนตอนที่เราซื้อมาครั้งแรกเลย เราก็จะสามารถขายต่อหรือว่าส่งเครื่องต่อให้คนอื่นได้แล้ว ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะ